เป็นข่าวนะครับที่เรื่องคนอีกแล้ว เห็นธนาคารคิดว่าเป็นบ้านของตนเองจะเข้าบ้าน
อ้าว อุ๊ย
เข้าไม่ได้นะครับใช้อีโต้ฟันซะเลยนี่โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดจับได้ครับที่หน้าธนาคารกรุงเทพสาขาอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ชายคนนี้คล้ายๆกับสาวประเภท2ครับผมยาวรูปร่างสูงใช้มีดอีโต้กำลังฟัน
อาธนาคารกับบ้านมันไม่เหมือนกันเหรอ
กระจกนะครับแล้วก็ประตูเข้าธนาคารปรากฏว่าแตกเสียหายไปแล้วครับ
อืม
บานใหญ่ซะด้วยหลังจากนั้นครับนายคนนี้ไม่หนำใจครับ เอามีดไปฟันตู้ ATM เสียหายอีกหนึ่งตู้มีคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่านายคนนี้แปลกดีนะครับเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเสียงเอตโรยวายพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็เลยไปแจ้งตำรวจครับตำรวจก็มาเลยครับมารับกับเหตุใช้เวลาประมาณสัก40
นั่น
นาทีเจรจาพูดคุยเกลี้ยกล่อมอยู่แต่นายคนนี้นะครับก็ยังไม่ยอมอยู่ดีในที่สุดแล้วก็ใช้วิธีการนะครับก็คือว่าเข้าไปล็อก ผลเสียหายที่เกิดขึ้นตามภาพที่ปรากฏตอนเช้านะครับก็ต้องกวาดกันเนื่องจากว่า กระจกแตกเป็น1บานครับรวมทั้งเรื่องของตู้ ATM ด้วยมูลค่าความเสียหายผู้จัดการธนาคารแห่งนี้บอกกันนะครับประมาณสัก 200,000 ถึง 300,000 บาทว่าอย่างนั้นอันนี้เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ยืนพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ครับสาวประเภท2แต่คุยไม่รู้เรื่อง
อ้าว
ตรวจสอบแล้วครับเป็นคนที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เดินเท้าเปล่ามาที่อำเภอเขาวงเนี้ยแล้วก็มาก่อเหตุดังกล่าวนี้พูดจาไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าสติสมประกอบหรือเปล่าแต่เข้าข้างวิกลจริตว่าอย่างนั้นนะแต่ทางตำรวจบอกนะครับจะวิกลจริตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับต้องไปตรวจซะก่อนไปพิสูจน์หลักฐานซะก่อนถ้าสมมติว่าไม่มีอย่างนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีแต่ตอนนี้ต้องไปหาหลักฐานข้อมูลอะไรกับญาติพี่น้องซะก่อนนี่ครับนะผู้คนครับทำให้เกิดความเสียหายทุกอย่างดีไม่ไปฟันคนอีกนะ
อ้าว อืม โอ้โฮก็ไม่แน่หรอกค่ะเพี้ยนขนาดฟันตู้เอทีเอ็มได้ขนาดนี้เดี๋ยวนี้คนอันตรายนะคะ
ครับนะ ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง